สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับช่อง เอ เค Family in ยู เอส เอ อีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ตอนนี้แอมก็นั่งอยู่บนรถนะคะ เพื่อที่จะ เตรียมตัวเดินทางไปพบหมอฟันนะคะแต่ก่อนอื่น เราก็จะมาพูดถึง หมอฟันของที่นี่นะคะ จะไม่ได้แบบว่า เราอยากจะมาหาหมอฟันเลยก็มาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะทุกๆครั้งที่จะมาพบคุณหมอก็จะต้องการโทรนะคะวันนัดนะคะโทร จองคิวอะไรอย่างนี้นะคะ กับทาง คลินิกก่อนนะคะก็คือไม่ใช่ว่าจะ walk in เข้ามาแล้วก็เจอหมอฟันได้เลยเพราะว่า คิวในการมาหา หมอฟันที่นี่ใช้เวลานานมากค่ะอย่างน้อยก็คือเป็นเดือนนะคะสองอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะคะกว่าจะจะได้คิวคือถ้าเราพลาด
Oh my god.
การมาหาหมอในวันนัดของเราของเรานะคะก็คือ เราต้องทำการนัดใหม่ แล้วก็ต้องรออีกนานนะคะ
Oh my god.
ก็นั่นนะคะคือ <laughs> ที่นี่ก็คือจะแตกต่างจากที่เมืองไทยนะคะ
What?
ก็ตอนนี้ก็แอมก็มีนัดทำความสะอาดฟันนะคะ ทุกๆสามเดือนกับทางคุณหมอนะคะ แล้วก็จะบอกว่าค่า ทำฟันที่นี่ก็คือแพงมากแต่ก็คือแอมก็จะโชคดีหน่อยก็คือใช้ประกันนะคะมีประกันครอบคลุมก็ไม่ต้องจ่ายแต่ตอนที่ยังไม่มี ประกันนะคะก็คือค่าทำฟันนี่ แค่ทำความสะอาดนะคะประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญนะคะก็ประมาณ ห้าพัน ต่อครั้งนะคะ ค่าถอนฟันค่าอุดฟันก็ อาจจะสามร้อยเหรียญหรืออะไรแล้วแต่นะคะแล้วแต่แต่ของแต่ละคนนะคะแต่ของที่แอมที่เคยจ่ายตังมาก็แค่ทำความสะอาดก็คือครั้งครั้งละหนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญนะคะ แต่วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู คลินิกก่อนนะคะว่าที่นี่เป็นยังไงก็เดี๋ยวถ้าถึงคลินิกแล้วเดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศมาให้ทุกคน ได้ดูกันนะคะค่ะตอนนี้ก็มาถึงที่ คลินิกแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูนะคะ ว่าข้างในคลินิกเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอใส่ หน้ากากนะคะใส่แมสก่อนนะคะเพราะว่าที่นี่ก็คือ ยังต้องให้ใส่นะคะแต่ถ้าตามข้างนอกตามโซหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็คือบางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่แต่ว่าถ้ามาที่คลินิกทำฟันคือยังไงเราก็ต้องยังใส่อยู่นะคะ ค่ะเดี๋ยวตอนนี้จะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันเลยนะ ตอนนี้เวลาที่อเมริกาก็ เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ พอมาถึงแล้วก็ทำการ เช็คอินก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ทำฟันเสร็จ
เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ไม่ได้อัดคลิปมาให้ดู เพราะว่าแอบเกรงใจคุณหมอนิดนึงนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ กับการมาทำความสะอาดฟัน นะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกว่า <laughs> สดชื่นมากสะอาด คลีน ก็ ก็มีนัดอีกทีก็ สามเดือนนะคะ ก็จะกลับมาพบกับ คุณหมออีกทีหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เอาไว้ติดตามชมกันในคลิปหน้า แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ บ๊ายบาย